กดไลค์สามหนุ่มของแม่ชมพู่งานนี้หล่อคูณสามไปเลย เรียกว่าไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่กับโมเมนต์ที่พี่ๆสายฟ้าพายุจะใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อน็อตวิศรุต เพราะส่วนมากจะอยู่กับคุณแม่ชมพู่อารยาซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นภาพล่าสุดที่คุณพ่อสุดหล่อลงกับลูกๆ ภาพนี้ก็เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ถล่มทลายกันเลยทีเดียว ซึ่งพี่ๆชาวเน็ตแห่ชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สามหนุ่มของแม่ชมหล่อคูณสามไปเลยจ้า